Bitcoin นะครับจะกลับตัวแล้วจริงไหมนะหลังจากที่กราฟภาพรายเดือนนะปิดมาได้สวยเลยนะครับในฝั่งของเงินเฟ้อยุโรปเนี่ยพุ่งไปแตะ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะที่พูดคุยและเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในการวิเคราะห์กราฟนะครับทางฝั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็มีในการวิเคราะห์ตัว Master Trader ใน Bitget ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าพูดคุยก็สามารถกดเข้ากลุ่มด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนในเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะหลังจากที่ Bitcoin นะครับได้ทำการปิดภาพมันมาแล้วนะครับแล้วก็ในภาพ Day เนี่ยก็มีการย่อลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ยอมหลุดนะเส้น อี เอ็ม เอ นะครับที่มีการตัดขึ้นมาแล้วนะครับในภาพมันเนี่ยถ้าเกิดเราลองซูมเอามา ตอนนี้ก็จะมีลักษณะของการปิดตัวที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับเมื่อวานเพราะว่าเพิ่งจบภาพเดือนไปนะครับก็ปิดเป็นลักษณะของ bullish engulfing นะครับถ้าเกิดเราเล่นหรือว่าเทรดในฝั่งของการดู price pattern ของ candlestick หรือแท่งเทียนเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณการเข้าได้นะครับอันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับในภาพมันนะซึ่งค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เล่นในภาพมันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือว่าคนที่มีปริมาณเงินเยอะๆนะครับหรือว่าดูในภาพที่เป็น long term นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งสัญญาณได้นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์นิดนึงนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวลงมานิดหน่อยนะครับประมาณร้อยกว่าจุดนะครับแต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมนะฮะของตัวไพ่หรือว่าในภาพ day เนี่ยยังมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ NASDAQ นะครับขึ้นยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับยังเหมือนลังเลลังเลอยู่นะฮะแล้วก็ในฝั่งของ Facebook หรือว่า Amazon ต่างๆเนี่ย drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเลยทำให้ในฝั่งของตลาด NASDAQ เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปเท่าไหร่นะฮะคราวนี้ในฝั่งของทองคำนะ ทองคำในภาพที่ค่อนข้างไกลนิดนึงยังวิ่งอยู่เป็นสามเหลี่ยมบีบๆนะ ลงมาเหมือนใกล้จะเลือกทางแล้วนะครับ คล้ายๆกับ บี ที ซี ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเบรกในทิศทางไหนนะครับ ในฝั่งน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ยังออกข้างอยู่นะครับ ทำยอดขึ้นมาเพิ่มอีกอันนึงนะครับ ในการที่จะเบรกได้นะฮะหรือว่าจะเบรกลงก็ไม่รู้นะ ก็จะมีแนวรับแถวประมาณ แปดสิบหก นะ แล้วก็แถวๆประมาณ แปดสิบ แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็เก้าสิบสาม นะครับ ที่รอดูกันอยู่นะครับ บี ซี นะ บี ซี อ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในภาพ day นิดนึงนะครับ ภาพ day เนี่ยก่อนอันนี้มีสัญญาณ divergence ให้เห็นเล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันมีการยืนได้นะ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ อันนี้ก็จะฉีกตัว divergence ที่มันมีการ divergence อยู่นะฮะ ก็จะฉีก อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาอีกนะฮะ ก็ต้องรอดูกันนะฮะ ในฝั่ง อี ที เอช นะครับ อี ที เอช ก็ขึ้นมายืนค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในกรอบ ตัว target curve สามเล็กๆของเรานะครับ อาจจะต้องรอย่อมานิดนึงไหมนะครับ ในการที่จะถ้าเกิดจะเข้าไปสะสมนะนะฮะ ก็รอให้มันปรับลงมาหน่อยนะครับ ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย มีการปรับลงมาละนะครับ มีการเทราคาลงมานะครับ แต่เนี้ยอาจจะต้องรออีกเฮือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะเข้าไปสะสมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะละนะครับสำหรับ อี ที เอช นะครับ คราวนี้เราไปดูกันในฝั่ง ดี เอ็กซ์ วาย นิดนึงนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่มีการเทรดหรือว่ามีการลงทุนเนี่ยจะดู ดี เอ็กซ์ วาย คู่ประกอบไปด้วยนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยฉีกขึ้นมาละ ฉีกขึ้นมายืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง แล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ เคยคุยไปนะแต่ตอนนั้นนะว่ามีสัญญาณเขาเรียกว่า bear trap คือหลอกว่าจะลงนะ แต่ก็ไม่ลงนะครับ ดีดกลับขึ้นมายืนบน อี เอ็ม เอ สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบหก เลยนะครับ ต้องรอดูกันนะว่าตลาดจะโดนเทหรือเปล่านะฮะ แต่ในฝั่งของ บี ซี เนี่ยค่อนข้างเริ่ม strong มากขึ้นนะครับ เพราะว่าในภาพมันอะไรเงี้ยเริ่มดูโอเคขึ้นนะฮะ คราวนี้ในฝั่งของ ดอท เนี่ยมีการเอ่อเล่นกันไปละใช่ไหมครับ มีการเทรดกันไปละนะครับ คราวนี้เหมือนจะมาในฝั่ง Metaverse ละนะครับ เหรียญใน Metaverse เนี่ยเริ่มจะวิ่งตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sand นะครับ ในฝั่งของ Mana ใช่ไหมรู้สึกว่าจะมี Mana ด้วยนะครับ Sand เนี่ยก็เริ่มเบรกตัว แนวต้านต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับ ในฝั่ง Mana ดูซิว่าเป็นยังไง Mana ก็จะเป็นเหรียญ Metaverse เหมือนกันเนี่ยก็เริ่มวิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของกาลาใช่ไหมรู้สึกนะครับ ที่เขาสนใจกันอยู่ตอนนี้นะฮะกาลาเนี่ย price ก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยสวยเท่า Sand เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย Sand จะมีการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างสวย นะฮะ คือเขาก่อนเนี่ย Doge มันขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีการย่อลงมาไหมอ่ะปรับขึ้นไม่ต่อนะเมื่อคืนนะครับ ปรับขึ้นไปเบรกขึ้นไม่ต่อ ก็จะมีสัญญาณการพักตัวให้เห็นละ ก็คือ divergence ให้เห็นละนะฮะ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของพวกชิบะอะไรพวกนี้ชิบะก็จะมีสัญญาณ การวิ่งตามอยู่นะครับ มีการย่อลงมาเนาะ แต่ก็ยืนได้อยู่นะครับ เหมือนจะวิ่งตามอยู่ วิ่งตามหมารุ่นพี่อยู่นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะ อันนี้ก็อยู่ในฝั่งของลองทุน Exclusive Listing หมดเลยนะครับ ที่เราได้เตรียมมาให้เพื่อนๆก่อนหน้านี้นะ หลายเดือนมากๆแล้วนะครับ คราวนี้มาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะฮะ ก็คือทางฝั่งของอีลอน มัสก์นะ ตอนนี้เขาทำการปลดนะครับ ปลดบอร์ดบริหารเนาะในฝั่ง Twitter หมดเลย ออกหมดเลยนะครับ เหลือแค่เขาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เขาเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งการต่างๆ หรือว่าในการบริหารต่างๆ เพียงผู้เดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือเขาเพียงคนเดียวนะฮะ หลังจากที่ทำการซื้อนะครับ ซื้อ Twitter นะ ซื้อเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ทำการปลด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 ผู้บริหาร ซี อี โอ ต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปลดบอร์ดด้วยนะครับ Director ต่างๆนะก็ต้องรอดูกันนะว่า Direction ของ Twitter จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ ซี ซี นะ ก็มีการเข้าไปลงทุนใน Twitter ด้วยนะครับ น่าจะมีอะไรให้เห็นแบบสนุกๆเกิดขึ้นนะครับ ในฝั่งของ แจ็ค แจ็คดอร์ซี่นะครับ แจ็คดอร์ซี่ก็เป็นผู้ก่อตั้งใช่ไหมครับ Twitter เนาะ แล้วเขาเนี่ยมีการ launch นะตัวแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มตัวใหม่นะครับ เป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ รู้สึกว่าจะมีชื่ออยู่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมอ่านแล้วเห็นแบบๆอยู่นะครับ ชื่อว่า อ่านี่เดี๋ยวก่อนนะครับ โน้ตแตงก่อน อ่า ชื่อว่า Blue Sky Social นะครับ แจ็คดอร์ซี่เป็นคนทำขึ้นมาใหม่นะฮะ หลังจากที่ทางฝั่งของ อีลอน มัสก์เนี่ยได้เข้าไป take over Twitter ที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งไว้นะครับ เขาก็เลย build แพลตฟอร์มตัวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ชื่อว่า Blue Sky Social นะครับ หลังจากนี้รอดูเลยกันนะครับ ว่าจะมีการแข่งขันกันขนาดไหนนะครับ ตัวแพลตฟอร์มที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับ Twitter นะครับ ที่ชื่อว่า Blue Sky Social นะ จำไว้เลยนะ นะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของการสู้รบรัสเซีย รัสเซียยูเครนกันบ้างนะ ตอนนี้นะก็มีการยิงถล่มนะครับ เมืองต่างๆนะครับ ในยูเครนเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงเมืองหลวงของยูเครนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีการตัด พวกซึ่งมีผลกระทบนะกับพวกพลังงานต่างๆ หรือว่าเรื่องไฟฟ้าเรื่องน้ำต่างๆในเมืองนะครับ ตอนนี้ประชาชนก็เดือดร้อนกันมากเลยต้องมานั่งกรอกน้ำกันนะฮะ กรอกน้ำกัน จากส่วนกลางอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่า ตัวสงครามเนี่ยมันยังไม่จบสักทีนะ ก็สร้างความเดือดร้อน สร้างความกังวลนะครับ ให้กับทั่วโลกด้วยนะครับ ในเรื่องการลงทุนหรือว่า เรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับ ที่ drop ลงมาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ เกิดขึ้นจากสงครามด้วยนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ยูโรโซนนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ตัว inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นไปฮิตละ ไปฮิต สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ซึ่งถือว่าทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ในรอบหลายปีเลยนะครับ ของทางยุโรปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะ เยอรมันก็ขึ้นไปละนะครับ ตอนนี้ยูโรโซนเนี่ยภาพรวมนะครับ ขึ้นไปแตะ สิบจุดเจ็ด ละนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าทางฝั่งของ เฟดนะ อี ซี บี ของทาง ยุโรปเนี่ยเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ บี ที ซี นิดนึงนะครับว่ามันมีเรื่องที่กังวลนะครับของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะก็คือหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับของโลกนะแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐนะครับมีห้าเรื่องที่จะมาฝากกันนะครับในอาทิตย์นี้นะฮะอันแรกเลยนะครับก็คือเขาเขาดาวนะหลายๆวันนะครับที่อาทิตย์นี้จะมีการประกาศนะครับเดี๋ยวเราจะรอชมกันนะครับซึ่งคืนวันพุธเนี่ยตอนช่วงตีหนึ่งนะครับจะมีทางฝั่งของ Fed Fund Rate นะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามา ลุ้นกันแล้วกันว่ามันจะเกิดตัวเลขยังไงบ้างนะครับคราวนี้ในภาพของ บี ที ซี นะภาพสี่ชั่วโมงก็มีการเบรกขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการย่อเกิดขึ้นแล้วก็เบรกขึ้นต่อนะฮะก็ต้องรอดูกันนะอันนี้เป็นการ forecast ของเขานะครับอีกอันหนึ่งก็คือทางฝั่งของ Fed Target Rate นะครับที่เขามองไว้นะในรอบถัดไปนะครับน่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในฝั่งของ bottom นะเขาพูดว่า Bitcoin เนี่ยได้ทำการเคลียร์ bottom ไปละที่เป็น double double bottom นะครับก็มีการลงไปแตะ สองทีนะแล้วก็ขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูกันอันนี้ในภาพ day นะครับภาพ day ขึ้นมายืนแล้วก็ยังยืนติดอยู่ในเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะ เอ็ม เอ หนึ่งร้อยที่เคยขึ้นไป test หลายทีละ นะครับตอนนี้ก็ติดอยู่รอรอเบรกรอเบรกนะครับไม่รู้ว่าจะเบรกได้หรือเปล่านะต้องอลุ้นกันนิดนึงนะครับคราวนี้ในฝั่งของการวิเคราะห์อีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ย ขึ้นมาในจุด ที่เป็นจุดแนวต้านค่อนข้างสำคัญเลยนะฮะแล้วก็ อาจจะมีการเทลงมา แถวแถว potential local bottom ก็คือแถวประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็คือคนที่มีต้นทุนแบบรายใหญ่นะต้นทุนส่วนใหญ่อยู่แถวประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กันนะครับแถวนี้น่าจะมีจุดที่ แรงซื้อที่ค่อนข้างหนักแล้วก็น่าจะกลับตัวได้ดีนะครับซึ่ง accumulation zone ก่อนอันเนี้ย ผ่านไปละจุดที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดที่ test ว่าจะเบรกขึ้นไปหรือเปล่าก็มองคล้ายๆกันกับเรานะเอ่อเราก็มองว่าแถวนี้เป็นจุดที่น่าจะเป็นจุด test ได้ดีเลยแล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นอย่างเช่น divergence ในภาพ day นะครับแต่ในภาพมันเนี่ยมีสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนนะหลังจากที่มีการปิดเมื่อวานนะครับขึ้นมาเป็นลักษณะของ bullish engulfing ให้เราเห็นนะฮะคราวนี้เรามาดูกัน ในด้าน ล่างนิดนึงนะครับก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ของ บี ที ซี นะสามร้อยหกสิบห้า day นะครับตัวเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีการ drop อยู่นะครับจากที่เขามีการวัดนะครับ โอเค อ่ะ ขยับลงมานะครับจะเป็นในฝั่ง Fear and Greed Index นะครับก็มีการดีดตัวขึ้นมาดีดตัวขึ้นมาอยู่ในโซนกลางๆแล้วแต่อยู่ในโซน Fear อยู่นะครับหลังจากที่กองลงมาด้านล่างนะครับในฝั่ง Extreme Fear ค่อนข้างนานเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสัญญาณเหมือนกันว่าจะเป็นการกลับตัวได้นะฮะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในฝั่งของ Bitcoin Exchange Supply นะครับที่มีการ drop ลงมานะครับ drop ลงมาจนถึง bottom แล้วเขาคิดว่ามันน่าจะไม่ต่ำไปมากกว่านี้แล้วนะครับ drop มาต่ำกว่าในช่วงปี สองพันสิบแปด อีกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดการกลับตัวได้นะครับ จากที่เขามองไว้เป็น Major Bitcoin Exchange Outflow นะในช่วง October ตรงนี้นะครับ ที่ drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของ Market Cap นะครับของ Bitcoin นิดนึงว่ามีการเบรกขึ้นมาระยะหนึ่งละ แล้วก็ขึ้นทะลุนะครับหนึ่ง trillion ไปแล้วนะครับ กลับมาหนึ่ง trillion ละอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆที่มีการวิ่งขึ้นมานะ ทางฝั่งบวกแล้วก็ทางฝั่งลบนะครับไม่ว่าจะเป็น Doge นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยไม่เคยเห็นมีหน้านะครับชิบะเนี่ยชิบะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ซึ่ง Doge เนี่ยนำทัพขึ้นมาขึ้นไปแตะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับในรอบนี้นะครับ คราวนี้ ด้านล่างนะก็จะมีในฝั่งของ stablecoin นะครับเทียบกับในฝั่งของ ยู เอส ดี เทียบกับหยวนนะครับมีการกลับตัวนะนั่นหมายความว่าในฝั่งเอเชียเนี่ยมีความต้องการในฝั่งของ stablecoin มากขึ้น บ่งบอกถึงทิศทางในการลงทุนในฝั่งของคริปโตนะครับว่าคนเอเชียมีมุมมองในฝั่งคริปโตดีขึ้น แล้วก็เริ่มจะเข้ามาลงทุนกันนะครับรวมถึงไทยด้วยนะฮะคราวนี้ในฝั่งของ Future Market Show Mix Sentiment นะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึง เรื่องฝั่ง future ว่ามีคนเปิด short เปิด long ไงบ้างนะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ยังสลับกันอยู่นะเขียวแดงเขียวแดงเลยนะก็ยังไม่มีทิศทางอะไรที่แบบเขียวทั้งแผงอะไรเงี้ยยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับก็ยังยังยังมีความลังเลเกิดขึ้นอยู่รอดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มา sharing นะในฝั่งของข่าวนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ traditional market นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับแล้วสุดข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของสงครามนะครับในฝั่งของเงินเฟ้อยุโรปนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาแตะ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะรวมถึงทิศทางในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับที่มีทั้งมุมมองที่โอเคนะที่ดีว่าจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับแล้วในภาพมันเนี่ยก็ปิดมาค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มุมมองที่อาจจะมีการปรับตัวลงต่อไป หมื่นสี่พัน ก็มีนะฮะถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ